สวัสดีครับอาจารย์ผม นาย Phongsatorn pongsup รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกศูนย์เก้าเก้า วันนี้จะมาทำ homework สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นการทำแบบ Explore View นะฮะ เป็นการแสดงภาพแยกส่วนแบบเคลื่อนไหวนะครับของชิ้นงาน โอเค เราก็ดึงชิ้นงานที่เราทำมาเลยนะฮะ ของผมเป็นเก้าอี้ตัวเล็กนะครับผม โอเคครับ อันดับแรกครับ เราจะตรวจสอบจุดซ้อนทับนะฮะ หรือจุดทับซ้อนไปที่ True นะครับ เลือกคำสั่ง Interference Detection นะฮะ โอเค แล้วก็ calculate ออกมาเลย ก็ดูนะครับ ว่าส่วนไหนมีทับซ้อนหรือเปล่า น็อตกับน็อต พวกส่วนน็อตเราจะไม่นับนะฮะ ก็จะพบว่ามันไม่มีนะครับ ในชิ้นงานนี้มีแต่ส่วนน็อตที่เราเห็นนะฮะ แล้วก็น็อตข้างล่างนะฮะ นี่นะฮะ สีตัวข้างล่าง โอเค ตรวจสอบจุดทับซ้อนไม่มีผ่านนะครับ ก็ผ่านไป ขั้นตอนต่อมาครับ เราจะทำการ Explore View นะฮะ ไปที่ configuration นะครับ ตรงนี้คลิกขวาแล้วก็เลือก as configuration พิมพ์คำว่า explode นะครับ e x p l o d e นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกนี้นะฮะ โอเค แล้วก็คลิกนี้นะครับ เลือก new explode view โอเคนะครับ เราก็ทำการดึงส่วนที่เรานี่ออกมาเลยนะฮะ นี่ทำการดึงนี้ออก นี่นะฮะ อ่ะใหม่นะฮะ อ่ะ explode view นี่นะครับ ดึงน็อตออกมา โอเคนะครับ ก็ในส่วนของด้านหลังนะฮะ นี่นะครับ เราก็แยกส่วนประกอบออกมานะฮะ โอเค ก็ส่วนของอันนี้นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ผมก็จะแยกขึ้นไปลักษณะแบบนี้นะฮะ แล้วก็น็อตข้างล่างนะครับ นี่นะฮะ ก็ทำเช่นกันครับ ลาก นี่เช่นกันนะครับ น็อต นี่เช่นกันนะครับลากขึ้นไปแล้วก็ตรงนี้นะฮะ ก็เลือกไปเรื่อยครับ ส่วนชิ้นส่วนเราต้องการจะแยกออกครับ แล้วก็พวกแกนพวกนี้นะฮะ เราก็ดึงออกมา นี่นะครับลักษณะแบบนี้ดึงออกมานะฮะ นี่นะครับ โอเค ก็ลากเรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับ พอลากเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราจะสร้างลายในการประกอบนะครับ ก็ไปที่ Explode Line Sketch เราก็เลือกชิ้นส่วนเราต้องการประกอบนะฮะ ก็จะมีทำกับโลนี้นะฮะ นี้นะฮะ โอเค ก็ตามจุดเลยครับว่ามีส่วนไหนบ้าง โอเคนะฮะ ก็นี่นะฮะ เป็นส่วนๆไปนะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ประกอบกับส่วนนี้ เช่นเดียวกันครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ส่วนล่างครับ ทั้งสี่ด้านนะครับ ก็มีนี้ ก็นี้นะฮะ นี้ ก็นี้นะฮะ โอเคครับ เราดู isometric นะฮะ โอเค เราลากจะง่ายกว่า โอเค เมื่อเราล่างเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะติ๊กถูกนี้นะฮะ เราจะทำการประกอบแบบเคลื่อนไหวนะครับ ให้คลิกขวานะครับ แล้วเลือก Animate Corporate นะฮะ นี่ครับ มันก็จะลากให้ เป็นการประกอบนะฮะ นี่นะครับ ให้ดูกันอีกครั้งนะครับผม อ่ะ ลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ให้ดูอีกครั้งนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ ประกอบตามลายที่เราวาดไว้ครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการนำเสนอแบบ Explore View นะครับ การแสดงภาพประกอบเคลื่อนไหว ผมขอจบการนำเสนอเพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ